ค่ะก็สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านนะคะยินดีต้อนรับสู่อุทยานประวัติศาสตร์ศรีเทพนะคะ ก็อุทยานของเราตั้งอยู่ที่อำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะใกล้เคียงติดต่อกับอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนะคะ วันนี้นะคะจุดแรกที่เรากำลังจะไปชมกันนะคะก็คือ
เดี๋ยวยื่นเดียวซิแล้วก็ยังไง
โครงกระดูกมนุษย์นะคะ พันเจ็ดร้อยถึงสองพัน ปีมาแล้วนะคะเป็นโครงกระดูกมนุษย์กลุ่มแรกค่ะที่เข้ามาตั้งถิ่นฐานที่บริเวณเมืองโบราณศรีเทพแห่งนี้นะคะ ซึ่งก็เริ่มขุดตั้งแต่ปี
แปดสอง
สองพันห้าร้อย เปิดมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นะคะ ปัจจุบันก็ สี่สิบ ปีแล้วค่ะที่เปิดเป็นแหล่งเรียนรู้เชิงวัฒนธรรมแล้วก็เชิงประวัติศาสตร์ให้ทุกท่านได้เข้ามาเยี่ยมชมกันนะคะ ส่วนการได้รับขึ้นเป็นมรดกโลกนะคะเมื่อวันที่ เก้า กันยาค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสิบเก้าไร่นะคะ
ป่า
จะแบ่งเป็นเมืองชั้นในแล้วก็เมืองชั้นนอกค่ะ ที่เราวิ่งอยู่ตอนนี้ก็คือเมืองชั้นในนะคะ ค้นพบโบราณสถานหลักๆสามแห่งด้วยกันค่ะ ก็คือปรางศรีเทพเขาคัน มี พวกสระน้ำโบราณเยอะแยะไปหมดสระน้ำพวกนี้นะคะ ก็คาดว่าจะเป็นสระน้ำที่ใช้นะคะในการขุดศิลาแลงขึ้นมาสร้างโบราณสถาน นะคะ ซึ่งโบราณสถานพวกนี้นะคะ ไม่ใช่บ้านเรือนคนนะคะ หรือที่อยู่อาศัยของคนในยุคนั้นนะคะแต่เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมนะคะ แล้วก็ เป็นวัดขนาดเล็กนี่นะคะ เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่พบร่องรอยการอยู่อาศัยของมนุษย์นั่นเองนะคะ
อ๋อ อันนี้คือบอลบ่อน้ำที่เขาขุดขึ้นมาหรือเปล่า
เพราะคาดว่าในยุคนั้นมนุษย์จะสร้างบ้านด้วยไม้นะคะก็เลย
อันนี้
อ่าก็ก่อนอื่นก็ขอสวัสดีนักเที่ยวที่มาใหม่ทุกท่านนะครับอ่าก็สามารถถ่ายรูปถ่ายวิดีโอได้นะครับขอต้อนรับนะครับทุกท่านนะครับเข้าสู่หลุมขุดค้นทางโบราณคดี
โครงกระดูกช้าง น่ะโครงกระดูกสั้น
นี่กระดูกช้างเหรอ
ครับหรือเราเรียกชื่อหลุมตรงนี้ว่าหลุมช้างนะครับอ่าขุดค้นตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดครับก็ผ่านระยะเวลามาประมาณสามสิบหกปีมาแล้วครับที่ขุดหลุมตรงนี้นะครับเริ่มแรกเลยเราขุดไปที่บริเวณฝั่งทางด้านนั้นก่อนครับขุดลงไปประมาณพบในส่วนของโครงกระดูกนะครับตรงนั้นตรวจหาค่าอายุได้อยู่ที่ประมาณร้อยพันปีด้วยกันครับ
กระดูกช้างกระดูกคน
เราพบว่ามีการฝัง ภาชนะเครื่องปั้นเพื่อมีการอุทิศให้ด้วยนะครับก็เชื่อว่าอาจจะเป็นช้างที่มีศาสนาที่สำคัญสำคัญในยุคสมัยนั้นด้วยครับทีนี้ครับมีการขุดขยายหลุมหรือว่าขุดสำรวจออกมาทางด้านเหนือที่ผมนั่งอยู่ตรงนี้เราพบในส่วนของโครงกระดูกมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ตอนปลายครับตรงนี้คือนำไปตรวจหาค่าอายุได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปีถึง สองพัน ปี